เป็นแก้วกาแฟ
พอเราจัดแล้วสมาชิกในครอบครัวก็หยิบใช้งานได้เองจัดระบบได้เอง
อืม ใช่เขาจะรู้แล้วตอนนี้ทุกคนรู้หมดแล้ว เมื่อก่อนยังแม่ยังต้องติดว่าชื่อ อันนี้เป็น
อันนี้เก็บอะไรอันนี้เก็บอะไร
เก็บอะไรใช่ ตอนนี้ทุกคนรู้ละ อันนี้เป็นแก้วกาแฟของพ่อเขาก็จะรู้ของเขาอยู่นี่เออแก้วน้ำของของลูกไม่ใช่ของพ่อ ส่วนแก้วกาแฟของพ่ออยู่นี่เขาก็จะรู้ว่าอ๋อแก้วกาแฟเขาอยู่นี่
นะคะ
เป็นครัวเล็กๆ แต่ว่าทำกินนี่
ค่ะ อ่านี่ก็จะเป็น
นี่เครื่องที่แบบกะปิเออ
เครื่องปรุงอ่ะ ค่ะ
น้ำมงน้ำมัน แต่ว่าเป็นครัวที่ทุกเสาร์อาทิตย์ต้องมีทำกับข้าว
ต้องทำกับข้าวตลอดอืม
ใช่ นี่ก็เป็น Tupperware เก็บของโน่นนี่นั่นอืมก่อนหน้านี้ไม่ได้อยู่เรียบร้อยนะคะ
แค่อ่า ค่ะ อืมเป็นไง
มันก็จะแบบว่าสเปะสปะเออ
ยัดยัด
พอเราจัดเสร็จ ทุกคนก็จะเห็น อ่า อันนี้ใช้ได้ อันนี้เก็บของเล็ก อันนี้เก็บของใหญ่อยู่มุมนี้
อ่า
อ่า ใช้จริง มีความสุข อยากเก็บทุกวันอะเช้ามาสิ่งแรกที่ทำเดินลงมาไม่ชงกาแฟนะคะ มาเก็บของเข้าที่ก่อน
อ่า
อืม
เข้าสู่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้อยากให้พี่จงแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆได้รู้จักสักนิดนึงค่ะ
พี่จงนะคะ ฉัตรฤดีเพ่งฉ่ำ ตอนนี้พี่จงเกษียณแล้ว แต่ว่ายังรับเป็นที่ปรึกษาอยู่ที่ไทยรัฐทีวีค่ะ
ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเรียนกับครูณิฌามีปัญหาอะไรคะ
ตอนนั้นเราไม่รู้ว่าเรามีปัญหาบ้านรกนะ แต่แค่แบบว่าเอออยากให้ทุกคนพ่อลูกมีพื้นที่แม่ด้วยเป็นพื้นที่ของตัวเองในบ้านอ่ะ ทุกคนเต็มที่ใช้ชีวิตของตัวเองในบ้านได้เต็มที่ ก็เลยเอ๊ะเราจัดบ้านดีกว่า
เหมือนตอนนั้นพี่จงเตรียมเกษียณด้วยใช่ไหมเหมือนเนาะเตรียมตัว
อ๋อใช่ ใช่ ไอ้ plan ว่าจัดบ้านเนี่ยจะทำก่อนเกษียณธรรมะจัดสรรหรืออะไรครูณิฌาก็เด้งมา
<laughs> เออ
แล้วก็เลยแบบว่าไม่คิดเยอะเลยใช้เวลาที่ทำงานด้วยวันนั้นรู้สึกคุยกับครูแล้วแบบว่า
ใช่แป๊บหนึ่ง
พี่อยากเรียนจัดบ้านอ่ะ ก็เลยตอบ say yes เลย
เออตอนนั้นทำไมถึงตัดสินใจแบบเรียนเป็นคอร์สสร้างอาชีพอะค่ะ
อืมคือเป็นคนที่ชอบชอบเรียนรู้อยู่แล้วนะ ยิ่งเป็นการเรียนที่พัฒนาตัวเองหรือพัฒนาอะไรรอบด้านของตัวเองเนี่ย เราไม่คิดเยอะ เราจะมีเงินก้อนหนึ่งที่แบบว่าจัดสรรไว้เพื่อพัฒนาตนเองอะแล้วก็มองแล้วว่า เอ้ย จัดบ้านนี่มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากอะแล้วมันเป็นเรื่องที่ด้านบวกหมดเลยอะไม่ต้องคิดเยอะค่ะ เรียนเลยค่ะ
นี่นะคะแล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านพี่จงนะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปทัวร์แล้วกันนะคะเอาเป็นว่าหลังจากพี่จงเรียนจบตอนนั้นเราใช้เวลาประมาณ
เกือบสามเดือนตั้งใจว่าจะเรียนแล้วให้เสร็จในวันที่
สอง
ยี่สิบเจ็ด ธันวาเพื่อจะเป็นวันเกิดให้พี่เกดแต่ว่ามันของเขาด้วย เราก็เลยต้องจอยกันว่าบางอย่างเราต้องตกลงกันว่ายังไงต่อ ก็เลยบอกว่านี่ฉันจัดให้วันเกิดเธอนะ เขาก็เลย happy ค่ะ
อ่าเราเรียนซูมกันเพราะว่าครูอยู่อีกที่หนึ่งพี่จงอยู่อีกที่หนึ่งอยู่คนละจังหวัดมีความกังวลใจไหมในเรื่องของการเรียนผ่านซูมหรือออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม เรื่องซูมไม่มีปัญหาเลย เพราะว่าเหมือนเหมือนเราคุยกันตรงเนี้ย
อืม
อยากให้ครูดูอะไรก็ ส่องไปส่องไปครูอันนี้มันควรจะยังไงต่อ
อืมอืม
แต่ชอบอย่างหนึ่งนะ ที่ข้างบนเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูครูตั้งโจทย์เลยว่า
ค่ะ
มุมนี้ครูขอเป็นโต๊ะและมีดอกไม้แจกันดอกไม้เท่านั้น ยังคิดว่ามันเป็นไปได้เหรอ แต่สุดท้ายเป็นไปได้แล้วมันก็แบบออกมาโอเค เป็นจุดเขาเรียกอะไรนะไปเลย
อืม มุม power spot
เออเออใช่ใช่
ใช่ไหมเออ อ่ะมันเหมือนกับว่าจริงๆอ่ะครูก็รู้วัตถุประสงค์ของพี่จงเบื้องต้นละก็เลยช่วยออกแบบพื้นที่ให้ว่ามันควรจะมีตรงนี้ตรงนี้ไม่ควรจะมีของวางอะไรเงี้ยค่ะควรจะเป็นแบบใจกันดอกไม้หรืออะไรแบบนี้มากกว่าเนาะแล้วก็คือจริงๆอ่ะลึกๆพี่จงก็อยากจะเป็นแบบนั้นแหละแต่ว่านึกไม่ออกใช่ไหม
อืม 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 อ่า เออใช่ใช่
เออ แล้วหลังจากจัดบ้านเสร็จเป็นยังไงบ้างคะชีวิตหลังจากนั้น
มันไม่ได้แค่จัดบ้านตัวเองนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆ หรือว่าคนรอบตัว จัดตามกันหมดเลย
ว้าว
แล้วเราก็ ในในลึกๆข้างในนะ มีความรู้สึกว่า อ่าเกษียณแล้วเราก็แบบอยากทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้าง ให้ประโยชน์กับผู้คนน่ะ อาจจะเป็นแรง อ่าเล็กๆ แต่ก็อยากให้ทุกคนลองจัดดูแล้วคุณจะรู้ว่าสิ่งที่นอกจากบ้านสะอาดบ้านเรียบร้อย ความสัมพันธ์คนในบ้านหรือ ความสุขที่มันเกิดแบบ โดยที่เป็นธรรมชาติอะตื่นมาเห็นหน้าห้องที่เรารู้สึกว่าอืมมันสดชื่นอะมันจะเข้ามาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวมันเป็นธรรมชาติอะ
เห็นบอกว่าคุณสามีแล้วก็คุณลูกเนี่ยชอบมากเลย
ใช่เขาก็มีมุมของเขาเขาก็เริ่มชัดเจนว่ามุมนี้ของใครแล้วเราก็จะไม่ไปยุ่งเขาจะทำอะไรเป็นโลกส่วนเหมือนโลกส่วนตัวแต่ว่าทุกคนจะมองเห็นกันนะเห็นหัวกันนะว่าใครอยู่ตรงไหนอ่า
ค่ะ เออเห็นกัน อยากจะแนะนำอะไรสำหรับเพื่อนๆวัยเกษียณไหมคะที่เขาแบบเอออยากจะลงเรียนจัดบ้านหรือว่าเอ๊ะจะเรียนสร้างอาชีพดีไหมหรือ
ตอนเริ่มต้นก็เรียนเพื่อให้บ้านเราโอเคแต่ว่า ตอนนี้มันไปไกลกว่านั้นนะคะทำเป็นรายได้ได้ อยากให้ทุกคนลองจัดอะเริ่มจากมุมที่ตัวเอง เอ่อใช้ชีวิตบ่อยๆในบ้านเริ่มจากจุดนั้นก็ได้ค่ะ จริงๆจัดบ้านมันคือชีวิตประจำวันของเรายิ่งเป็นแม่บ้านเนาะ เราก็จัดกันทุกวันอยู่แล้ว อันนี้พี่จัดมาห้าเดือนแล้วนะคะ ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิม มันมีแต่ดีขึ้นด้วยจากวันแรกที่เราจัดเรายังใช้กล่องที่เป็นชั่วคราวอยู่ แล้วเราก็เจอมา มองไอ้นี่แมทการ์ดนี้ของเรานะ
ค่อยๆปรับ
มันก็ค่อยๆปรับใช่ แล้วทุกคนในบ้านก็พอแม่จัดดี ใครจะกล้าทำไม่ดีคะ เก็บตามที่แม่ทำทุกอย่าง ดีมีแต่สิ่งดีๆ
มีแต่สิ่งดีๆเนาะ
ใช่ ยิ่งห้องครัวนะชอบมากเลย
อืม
วันที่จัดห้องครัวเสร็จอีกสักอาทิตย์หนึ่งเพื่อนมาเยี่ยมบ้าน อืมอยากจะโชว์มากเลยอะ เมื่อก่อนของเยอะนะ แต่ว่าจะหยิบแก้วน้ำให้เพื่อนอะมันสะอาดพอที่จะแบบให้เขาเลยไหม เราต้องไปล้างก่อนอืมไม่มั่นใจ
อ่าฝุ่น อืม
แต่ตอนนี้ยินดีต้อนรับค่ะเพื่อนๆ
รักบ้านมากขึ้นเนาะ
ใช่ แล้วก็วันๆเสาร์อาทิตย์นะ อยู่แต่แบบมุมใครมุมของคนนั้น ถึงเวลากินค่อยมารวมกันทีหนึ่ง โต๊ะกินข้าว
เนาะไม่ต้องออกไปนอกบ้านให้รถติดให้หงุดหงิดเลยจริง
อืม ใช่ ร้อนด้วย
สำหรับใครที่อยากลงเรียนคอร์สสร้างอาชีพนะคะจัดบ้านวัยเกษียณสามารถติดต่อทักแชทมาสอบถามกับครูได้เลยนะคะหรือว่าปรึกษาเบื้องต้นกับครูก่อนได้เลยนะคะที่
อืม
Line at sparkjoyathome ค่ะ พร้อมสนับสนุนทุกคนนะคะรักทุกคนแล้วก็อยากจะแบ่งปันสิ่งนี้ให้กับทุกคนแน่นอนค่ะ
ขอพูดกับถึงครูนิดนึง ครูน่ารักมาก
ค่ะ
นี่อยู่เชียงใหม่นะคะ อุตส่าห์มาบ้านบางกะปิกรุงเทพ
ต้องมาตรวจผลงาน
ใช่
<laughs> รับประกันจริงๆว่าแบบพี่จงเนี่ยได้มาตรฐานแน่นอนอ่า
ขอบคุณนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกตู้หนึ่ง ซึ่ง
เก็บกระเป๋าด้านบน
เก็บกระเป๋า แต่ว่าอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อย แต่แต่รู้ว่าประเภทนี้คือกระเป๋า อันนี้ก็เป็นเสื้อเชิ้ตที่เสื้อขาวเสื้อพื้น เก็บมีที่อยู่ให้เรียบร้อย ข้างล่างก็เป็นเสื้อเสื้อของของพี่เองไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ลองจัดดู มีความสุข เช้ามาเปิดแล้วแบบไม่หงุดหงิดอ่ะ เออ แอบไปดูห้องลูกไหม
ดูห้องแอบ
แอบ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 
แม่ภูมิใจนำเสนอ
แอบห้องลูกก็ของแม่อยู่แหละหลักๆ <laughs> ของลูกนิดเดียวสงสารลูกมากเลย แต่ถ้าเห็นอันเก่านี้แบบว่าทั้งแถบนี้
แต่ก่อนเยอะกว่านี้เนาะ
อะไรก็ไม่รู้ยังนึกออกไม่ออกเลยว่า เราเก็บมาได้ยังไงตั้งเป็นสิบสิบปีอ่ะ ผ้าก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะพับมาห้าห้าเดือนแล้วเนี่ย
อ่า
ที่แขวนกระเป๋าใช่ไหม
อืม
เออสองอันเนี่ยมันก็เลยดูสะดวก
ใช่ครับ เบื้องต้นก็แบบนี้ก็ได้
พอเรา พอเราซื้อเสร็จมา มาวางไว้ให้เขาแล้วเราก็แขวนแค่หนึ่งกระเป๋านะ อย่างละหนึ่งสุดท้ายเขาก็มาทำตามเอาหมวกมาแขวนเนี่ย
สะดวก
อันนี้เมื่อก่อนจะใส่ของที่แบบว่าซื้อสต็อกไว้อะ
อืมใช่เนาะ
จริงๆบ้านรกอะของที่สต็อกเยอะๆก็ทำให้บ้านรกได้เนาะพอเราซื้อน้อยมันไม่เยอะก็ไปเก็บในห้อง
อืม
ตามตู้ก็ได้โต๊ะตัวนี้ก็เลยเป็นมุมที่แบบว่าตื่นมาไม่ต้อง <gasps> สดชื่น